มาแล้วกับรายการ Q&A ประจำปี 2022 นั่นเอง ซึ่งในคลิป Q&A นะครับ มีคนเม้นน้อยมากๆครับ ก็แค่ 7 เม้นนะครับ ผมเลยไปรวบรวมมาจาก Discord และ YouTube ด้วยนะครับ และก็ไปรวบรวมมาจาก Q&A EP ก่อนที่เป็นของปีที่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ ที่ผมยังไม่ได้ตอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลย มากับคำถามข้อที่ 1 นะครับ Q&A พี่เริ่ม Roblox ตอนอายุเท่าไหร่ เขาน่าจะหมายถึงว่าเริ่มเล่นนะครับ ผมเริ่มเล่น Roblox ตอนอายุ 7 ขวบนะครับผม คำถามที่ 2 Q&A พี่เล่นรหัส Roblox มากี่ปีแล้ว และทำไมถึงเล่นเกมนี้ เล่นมานะครับประมาณ 6-7 ปีแล้วนะครับผม ส่วนสาเหตุที่เล่นนะครับเพราะว่า คือนะครับมีวันหนึ่งนะครับผมที่ ผมอะได้ไปเรียนที่ห้องคอมใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นอะพอเราเรียนเสร็จใช่ไหมครูเขาก็จะปล่อยให้เล่นพอครูเขาปล่อยให้เล่นนะ เพื่อนผมก็แนะนำบอกว่าเกมเนี้ยมันสนุกนั่นก็คือ Roblox นั่นเองนะครับผม พี่ชอบกินอาหารเครื่องดื่มอะไร แล้วก็ส่วนมากพี่ชอบกินอะไรมากที่สุด อาหารที่ผมชอบกินนะครับ ก็ หลายอย่างเลยนะครับ ทุกคนก็มีนับไม่ถ้วนเลยนะครับผม ส่วนเครื่องดื่มที่ผมชอบดื่มเนี่ยก็คือนมชมพูนะก็คือไปโรงเรียนทีไรก็ดื่มทุกวันเลยอะ ประมาณนั้นแหละ คำถามต่อไปนะครับ เคยดูวันพีซไหม ชอบเล่นเกมอะไร อยู่โรงเรียนอะไร อย่างแรกนะครับ ชอบเล่นเกมอะไรนะครับ ก็ต้อง Roblox อยู่แล้วนะครับผม Roblox กับ ROV นะครับ ผมเล่นอยู่แค่ 2 เกมนะครับ คำถามต่อมานะครับ เคยดู One Piece ไหม ผมเคยลองเข้าไปดูนะครับ แล้วผมดูนาทีแรกแล้วผมก็ไม่ได้ดูต่อเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แนวผมนะครับ แนวที่ผมดูนะครับ คุณสามารถไปดูคลิปที่ผมกดใจได้นะครับ และจะรู้ว่าผมชอบดูแนวไหน คำถามต่อไปนะครับ พี่มี plan ที่จะทำคลิปของเกมอื่นนอกจาก Roblox ไหมครับ เอาตามตรงไม่ต้องเรียกว่าพี่ก็ได้นะ ก็อยู่ห้องเรียนเดียวกันอะ ผมก็มี plan ที่จะทำคลิปของเกมอื่นอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ได้ลงที่ TikTok เนาะ ลงที่ YouTube นะครับ ซึ่งผมก็ลง gameplay ROV ไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ไปดูกันได้นะครับ คำถามที่ 6 นะครับ พี่เริ่มเล่น Roblox ตอนไหนและทำไมถึงมาทำ TikTok เริ่มเล่น Roblox ตอนไหน อันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ผมจะตอบแค่ว่าทำไมผมถึงมาทำ TikTok นะครับ ต้องย้อนกลับไปเดือนมิถุนาปี 2021 นะครับ ตอนที่ผมนะครับ ยังทำช่องช่องหนึ่งอยู่ครับ ซึ่งตอนนี้โดนลบไปแล้วเนาะ นะครับ ตอนนั้นนะครับผมอยากจะลองทำคอนเทนต์ Roblox ดูนะครับผม แต่ว่า คิดไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วมาทำเดือนกรกฎานะครับ เพราะว่า ตัวผมครับไม่เริ่มสักทีนะครับ จนถึงวันที่แอร์บ้านผมเสียนะครับ ผมถึงจะเริ่มทำนะครับ เพราะตอนนั้นผมร้อนมากแล้วผมไม่มีอะไรทำนะครับ ผมแล้วก็มาเรียนออนไลน์ด้วยไงนะครับ ก็เลย ทำให้ผมเกิดความว่างขึ้นมา แล้วก็ทำช่องเลยนะครับผม คำถามข้อที่ 7 นะครับทำไมต้อง lostname
ผมจำเป็นต้องเบลอบางอันออกนะครับ อันนี้ สาเหตุก็เพราะว่าชื่อมันหายไปไงล่ะ และคำถามสุดท้ายนะครับ ลากหัวคมๆได้ไหมครับ จัดไป ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบคลิปนะครับ นี่คือคลิปรองสุดท้ายของช่องผมประจำปี 2022 แล้วนะครับ และเจอกันปีหน้ากับรายการ Q&A